หางนี่ค่อยติดโพ
อ๋อไม่ได้หลุดหลุดอยู่พุ่นเลย
อะไรถึงสามไรหนึ่ง
เอาหางนี่ไปเขาอยู่พอสองไร อีพอดีพอดี
มื้อเช้านี่ปลูก จะห่างห้าห่างสองไรอ่ะ แม่นบ่
แมน
อันนี้ห่างที่ห้าเขาตินะ
ว่า ไปอีกวะ
อีก อีกสองมัด คนละมัด หางเกลียวได้
อุ้ยเกิดทดสอบอะไรฮะ
เอามาห้าสอบมันโอเอามาสี่
เรามาซีสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้นะคะเราพาทุกคนมาเบิ่งป้าหนวดปลูกอ้อยค่ะ ทุกคนนี่จะเป็นพื้นที่นะคะ ที่เตรียมไว้จะปลูกอ้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีแต่งานปลูกอ้อยนะคะ เพราะว่าเป็นนาอ้อยแล้ว ก็จะมีตัดอ้อยปลูกอ้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งป้าหนวดปลูกอ้อยแบบใกล้ชิดกันนะคะ วันนี้เราทำอะไรก็คือนี่เลยค่ะ ปลูกอ้อยค่ะ อันนี้ก็คนลำเลียงอ้อยนะคะ จะเอาไปปลูกฟังพูนนะคะ อ้อยบางอยู่ สิพาทุกคนไปเบิ่ง ไปแล้ว อย่าขึ้นไปถึงนั่นเว้ย ทุกคนเดี๋ยวเขาสิขอขึ้นไปอยู่ถึงงานรถปลูกอ้อย สิเกะกะเขาบ่เขาอยากแบบไปเบิ่งเวลาย้อนแล้วมันออกจั่งใด ทุกคนและแล้วเราก็ได้ขึ้นมาข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเขาย้อนอ้อยกันค่ะ ตามมาเบิ่งกันเลยนะคะ
ได้ความจริง จับดีๆนะ นี่มังจับบ่น่ะ ว่ามันกันเนาะ พอพอพาจับดี
เสร็จสิ้นภารกิจกวนเขาเสร็จเราก็ลงมาเบิ่งเขาปลูกอ้อยต่อค่ะทุกคน บรรยากาศยามแลงค่ะทุกคนปลูกอ้อยจนตะเวนตกภู ยังบ่เสร็จเลยค่ะ ตอนนี้ยังบ่เสร็จอีกน้อยนึงนะคะ อีกอยู่ประมาณสองหาง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผลงานของเฮานะคะ ทุกคนค่ำแล้วเฮาก็จะลาทุกคนไปกับภาพบรรยากาศให้อ้อยนี่แหละค่ะ ฝากทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮาได้เฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ลาไปกับภาพบรรยากาศตะเวนตกภู